สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องลักษมีปรวตี Tarot ไพ่เล่าเรื่องเหมือนเดิม <laughs> หมอไม่ได้หัวเราะคุณนะหัวเราะตัวเองนะเอาไมโครโฟนพลิกไปพลิกมาขอโทษ แล้วก็แก๊กก็แก๊ก ก็หมออยากจะบอกเลยวันนี้เป็นพลังงานเบาๆเบาๆมันเป็นอดีตที่มันไม่ดีเนี่ยหมอพูดได้เลยอะไรที่ไม่ดีสิ่งที่คุณเดินทางมาครึ่งทางแล้วมันจะประสบความสำเร็จจ้า <laughs> โอเคเอาเกินไปนิดนึงแล้วใช่ไหมรู้สึกชื่นใจหมอพูดเลย โอเคไม่เป็นไรมีแสงอยู่ในตัวเนี่ยหมอถึงบอกว่าคนเราถ้ามีแสงอยู่ในตัวมันจะเริ่มต้นตรงไหนก็แล้วแต่ในร่างกายของคุณขอให้คุณยอมรับแน่วันนี้มันเริ่มจากตรงนี้ต่อไปพรุ่งนี้มันอาจจะเริ่มที่ตรงนี้ก็ได้การที่เรามีแสงในตัวหมอผู้เปรียบเทียบนะขอให้คุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่บางคนนะมีความรู้สึกว่า เดินจากจุดที่อุดมสมบูรณ์มาเพราะว่าอยู่ไม่ได้หรือว่ามีปัญหาในเหตุผลที่ตัวเองเดินออกมาแบบไพ่8ถ้วยเพื่อค้นหาตัวเองบางคนบอกโอ้โหที่ผ่านมาจริงๆมันก็ดีนะสำหรับผมที่ผ่านมาจริงๆมันก็ดีนะสำหรับฉันแต่เพิ่งได้คำตอบให้กับตัวเอง เดี๋ยวหมอจะพูดถึง LGBTQ ด้วยนะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกด้วยบางคนพูดเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเลยดีกว่าเพิ่งค้นพบตัวเอง เลือกในจิตในจริตที่ตัวเองชอบหมอขอแสดงความยินดีด้วย คุณเลือกได้สมัยนี้มันโมเดิร์นแล้วคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ถ้าพูดกันตรงๆนะถ้าเกิดหมอเกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่หมอถ้าหมอเป็นคนที่ไม่ชอบในร่างกายของตัวเองหมอก็ต้องไปตามในใจที่ตัวเองในจิตที่ตัวเองชอบ แต่ก็ไม่ได้ไปถ้ามีเงินก็คงอาจจะไปทำอะไรที่มันดูดีในสิ่งที่เราต้องการคุณคิดเองทำเองได้ใช้ปัญญาไพ่ใบนี้ของพระแม่ กาลีท่านบอกว่า อย่าด้อยค่าในความเป็นตัวเองอย่าด้อยค่าในร่างกายของตัวเองอย่าด้อยค่าในปัญญาของตัวเองอย่าด้อยค่าในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดแล้วคุณได้ยินอย่าเอาคำพูดคนอื่นมาตัดสินใจชีวิตหรือกำหนดสิ่งใดๆในหัวสมองคุณว่าพอคุณได้ยินแล้วกระทบปั๊บทันทีคุณรับมาเลย นั่นหมอเตือนเลยนะว่าหมอเคยเป็นมาแล้ว <laughs> หัวเราะให้กว้างและรู้สึกว่าครั้งที่แล้วทำไมเราถึงไปคิดตามกับคำพูดของบุคคลต่างๆนานาบนโลกนี้คิดไปเพื่อ <laughs> ก็เลยบอกตัวเองว่าเขาไม่ผิดเขาพูดเขายังไม่ได้คิดอะไรเลยแต่เราคำพูดที่เขาพูดออกมามันเป็นเซนซิทีฟในหัวใจเราว่า พูดแล้วมันรู้สึกจี๊ดจี๊ดแต่เขาไม่ได้ว่าตั้งใจว่าเราได้ซ้ำไปไหม ถึงจะตั้งใจว่าถามหน่อยว่าคำพูดเขาไม่ได้กำหนดชีวิตเรา คำพูดเขาไม่ได้กำหนดชะตากรรมอะไรเราเขาไม่ได้ทำอะไรเราได้เลยตัวเรานี่แหละทำตัวเราไพ่ใบนี้ ถ้าเกิดโชว์ขึ้นมาจะเห็นกันบ่อยมาก เชิดจ้ะ มันนามันโนมั่นใจในตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ อย่าไปกดความเป็นตัวเองลงโชว์ขึ้นมาว่าฉันมีมง ฉันจะมีจมูกมีตามีปากมีคิ้ว แต่ฉันจะแต่งเติมให้มันเป็นตัวฉันเองชีวิตฉันชะตาชีวิตฉันคุณสร้างสรรค์ได้เลยอย่าไป มันสอดคล้องกับไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้คือบางครั้งคุณไปด้อยค่าตัวเองดูไพ่ใบนี้สีผิวเป็นสีอะไรสีเขียวจ้าถามหน่อยว่าถ้าคุณเกิดมาตัวสีผิวสีเขียวแต่ใบคนนี้ หมอเปรียบเทียบให้ฟังแต่ไม่ได้เปรียบเทียบสีผิวให้ดู นี่ ความแตกต่างไง ซึ่งส่วนมากจะเป็นผิวแบบนี้ทั้งนั้นเลยหมอโชว์ไพ่พระแม่กาลีแบบนี้ผิวใกล้เคียงกันหมดเลยซึ่งเขาจะมีความเหมือนถามเนี่ยแต่เนี่ยอยู่ดีๆคุณเกิดมาสมมุติความเป็นสีเขียวของคุณคุณรู้สึกคุณแบบ ทำไมเกิดมาเป็นสีเขียววะทำไมเป็นแบบนี้หมอให้ดูว่าคุณมีดีกว่าสีผิวตรงอื่นตรงไหนรู้ไหม คุณดูสิสีชุดสีแดง มีความเป็นมงมีเพื่อนเป็นนกมีอาวุธเป็นขวา <laughs> มีอาวุธในการต่อสู้ในมือมีกำไลมีความเป็นทองในตัวร่างกายรอบข้างเป็นสีอะไร มีสีชมพูด้วยมีดอกบัวอยู่ข้างหลังคือความเป็นตัวตนของคุณเองมัน perfect อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าในสิ่งที่คุณเดินออกมาเมื่อเนี่ยไพ่ใบเนี่ย8ถ้วยอ่ะคุณออกมาในจุดที่ไม่ใช่คุณอ่ะมันเป็นหมอขอแสดงความยินดีด้วยเพราะคุณอยู่ไม่ได้ มันไม่ใช่ที่ของคุณคุณอยู่ไม่ได้แล้วในจุดที่คุณเคยเป็นอยู่ในจุดที่คุณทุกข์คุณทุกข์จนรู้สึกว่าโอ้ my god ต้องกลับบางคนอาจจะมีการเลิกลาต่อกันไปหาครอบครัวใหม่ไปหาคนที่ใช่ไปหา มีการตัดสินที่ ครั้งใหญ่ของคุณคุณเดินไปหา10ถ้วยเมื่อกี้นี้8ถ้วยใช่ไหม เนี่ยเพื่อความสมบูรณ์ของตัวเอง ถามว่าผิดไหม มันไม่ได้เป็นความผิดแต่มันอาจจะมีการโดยเฉพาะไพ่วันนี้นะ จะมีเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวความสัมพันธ์ทางด้านความรักค่อนข้างจะโดดเด่นและการเจรจา ใครที่มีขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวกับการหย่าร้างคุณจะชนะ Justice ไพ่พระแม่ลักษมี Major Arcana ตอกย้ำเต็มๆท่านบอกเลยว่า ถ้าคุณใช้การเจรจาที่จริงใจไม่หลอกลวงพูดความจริงทุกอย่างคุณจะชนะไพ่นี้การเจรจาซื่อตรงจากปากกับใจตรงกันมีความรู้สึกว่าคุณพูดแล้วคุณพูดไม่คุณไม่ได้มีการสร้างสิ่งที่ไม่ดีในจิตคุณเองอ่ะคุณจะมีความบริสุทธิ์ในใจคุณเองแล้วคุณจะชนะ แต่การเจรจานั้นต้องออกมาอย่างจริงใจนะคุณถึงจะชนะถ้าคุณใช้ความซิกแซกหรือว่าความไม่ซื่อตรง หมอไม่รับผิดชอบในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวที่คุณตัดสินใจอยู่ตอนนี้เรื่องระบบ กฎหมายอะไรเนี่ยถ้าใครที่เข้ามาในระบบกฎหมายแล้วเข้าไปขึ้นลงขึ้นศาลแล้วโอกาสที่คุณจะชนะสามารถชนะได้เต็มๆเพราะมีไพ่อะไรรู้ไหม คือไพ่ใบนี้ค่ะ การภาวนาขอพร การสิ่ง ที่คาดหวังและวางไว้คุณจะประสบความสำเร็จดูกรของพระแม่นี่กี่กรเอ่ยถ้านับด้านข้างนี่8นะ ถ้านับ2กรข้างหน้าเป็น10ที่ดู10กรคุณจะชนะไม่ชนะได้ยังไงแล้วคุณขอพรด้วยสิ่งที่คุณขอไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยไม่ได้สิ่งที่คุณแบบว่าเฮ้ยมันเกินความสามารถผมมันเกินสิ่งที่จะเป็นไปได้มันเป็นไปได้เพราะไพ่วันนี้มา10ถ้วยจ้าอ้าวไพ่ใบนี้สมปรารถนาในสิ่งที่คุณขอพรหรือสิ่งที่คุณทำดีคุณจะได้ดี8ถ้วยที่คุณเดินออกมาในจุดที่คุณไม่ใช่คุณตัดสินใจเองคิดเองคุณออกมาถูกทางแล้วไพ่ใบนี้ย้ำ ความอุดมสมบูรณ์เหมือนตัวแทนพระแม่ธรณีหรือพระองค์พระแม่ ธรณีหมอเชื่อหมอหยิบไพ่ใบนี้ทีไรหมอสัมผัสได้เป็นองค์พระแม่ธรณีคือพระแม่แห่งความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์คุณจะมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตใหม่ทั้งด้านงานการงานการเงินความเด็ดขาดของคุณตัดสินใจตอนนี้ตัดสินใจถามบางคนบอกเฮ้ยหมอผมตัดสินใจถูกไหมวะถูกต้องค่ะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดดีแล้วเพราะครั้ง ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบ มีความกังวลในสมองเล็กๆมีความคิดว่า จะทำยังไงดีเพราะด้านความงานด้านความรักของคุณค่อนข้างมีปัญหาความสัมพันธ์มีปัญหาการงานหรือผ่านเปลี่ยนชีวิตใหม่การเดินออกจากจุดที่ไม่ใช่คุณเดินออกมาบางคนหย่าร้างกับภรรยาบางคนภรรยาถูกสามีทอดทิ้งไปเลยตัดความสัมพันธ์เลิกลากันแบบงงๆถามว่า หมอขอแสดงความยินดีปะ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 ตบมือ นี่คุณจะได้โอ้โหใครที่โสดหรือเพิ่งเลิกออกมาเปิดใจเลยจ้ะคุณจะได้ผู้ชายขี่ม้าขาวมาดีๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไพ่ออราเคิลพระแม่ลักษมีออกมาแล้วจ้ะเป็นไพ่คิวปิดนี่ เห็นไหมลูกศรยิงไปยิงเข้าหัวใจคุณกับหัวใจเขาหันมามองกันโอ้ว้าว รู้สึกปิ๊งปังรู้สึกเจอกันแบบ ฉับพลันแบบเร็วมากรักเร็วเจอเร็วเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนคู่เร็วมากเปลี่ยนคู่ในที่นี้คือเปลี่ยนแบบถูกจริยธรรมถูกคุณธรรมไม่ใช่เปลี่ยนคู่แบบ ที่ไม่ใช่หมอก็อยากจะบอกโอ้เจ็บมือเนาะวันนี้ตี <laughs> โอเคเนี่ยคุณจะได้ผู้ชายที่ใจดีคุณจะได้ผู้ชายที่ไม่เคยพบมาก่อนเลยว่าจะยังมีเหรอในโลกนี้ยังมีอีกเหรอคนคนนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้พูดจาใจดีพูดจาอะไรที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนจะเป็นคนผู้ชายที่นิสัยแบบที่คุณแบบเฮ้ยฉันไม่เคยเจอผู้ชายอย่างคุณเลยแต่ไม่ได้แนวโหดนะไม่ได้แนวแบบมุทะลุดุดันเป็นแนว พูดเบาๆแต่กินหัวใจทำให้หัวใจคุณมันรู้สึกตื่นเต้นและละลายไปพร้อมกันอันแน่นะ เหมือน หนังโรแมนติกเอาไพ่ให้ดูอีกรอบหนึ่งคุณจะได้ชื่นใจว่าทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยดูสิผู้หญิงกับผู้ชายยิงธนูปุ้งไปโอ้โห มันจะเกิดการแมรี่กันแบบ เร็วบางคนเกิดการแต่งงาน10ถ้วยขึ้นมาด้วยบางคน ทะเลาะกันแล้วเพิ่งกลับมาดีกันเป็นความรักที่เริ่มต้นหรือว่า มันเป็นการเริ่มต้นกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความคิดแล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไงกับชีวิตคู่คุณบางคนให้คำตอบตัวเองแล้วโดยการ10ถ้วยและ2ใบนี้ประกบกันมาประกบคู่คุณตัดสินใจที่จะแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กัน วันนี้ไพ่ เล่าเรื่องออกมาเรื่องความรัก 90% และการตัดสินใจแยกทางออกมาเยอะมากเรื่องการงาน ถามว่ามีไหมการงานก็มี การงานจะขึ้นมาว่าในความรักเนี่ยคือจบแล้วนะความรักนี่คือบอกเลยนะว่าถ้าเกิดการมีการหย่าร้างกันขึ้นโรงขึ้นศาลคุณจะเป็นฝ่ายชนะขอให้พูดจาจริงใจอย่าโกหก อันที่สอง แล้วก็ การที่คุณจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่มีปัญหาคุณจะมีคนมาช่วยมา support ไม่ว่าจะเป็นคนรักใหม่หรือว่าจะเป็นเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยนะผู้ชายก็จะได้ นารีอุปถัมภ์ถ้าเลิกแล้วจะเข้ามาเจอผู้หญิงก็จะได้ผู้ชายใจดีรักลูกคุณและรักตัวคุณด้วยบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ขอให้เช็คดีๆใช้ระยะเวลานิดนึงโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ถ้าเกิดว่ายังเพิ่งเจอกันอย่าเพิ่งปุบปับฉับพลันให้เวลาระยะเวลากับตัวคุณพิสูจน์ใจเขาด้วยถ้าเขาเป็นคนใจร้อนโอกาสที่จะมีปัญหามากเพราะเรื่องความใจร้อนเนี่ย ในชีวิตคุณบางคนนะดวงชะตาเจอแต่คนใจร้อนใจร้อนเข้ามาในชีวิตสุดท้ายบางทีคุณตกปากตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้งกับความที่คุณตัวคุณอารมณ์ร้อนด้วยก็ไปเจอกับคนอารมณ์ร้อนอีกบวกบวกขึ้นมามันอยู่กันไม่ได้ หมออยากจะพูดเลยนะเพราะมันมีพลังงานแห่งความเป็นไฟขึ้นมาขอให้คุณเลือกคนที่ตรงกันข้ามกับคุณอย่าเลือกคนที่มันเหมือนกันไฟกับไฟอยู่ด้วยกันมันไม่มีความเย็นแน่นอนอยู่แล้วมีแต่ความร้อนกับความร้อนยื่นให้กันการที่คุณยื่นความร้อนให้กันถามว่ามันร้อนไหมประเทศไทยร้อนอยู่แล้วเจออะไรให้มันร้อนๆอีกถามว่ามีความสุขไหมไม่คุณจะหาทางออกไม่เจอมันมีความร้อนรนตัดสินใจผิดถูกผิดถูกถูกผิดผิดถูกแบบนี้ไม่ดี ขอให้คุณจะได้ไพ่พระแม่ ลักษมีไพ่ใบนี้ ไพ่แห่งความรักความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง เหมือนกับภาคพระแม่ลักษมีเลยอีกภาคหนึ่ง สีแดงดูสิประทับลงเต็มที่เลยเห็นไหม นั่งใน หมอจะเรียกไม่ถูกนะดูบัลลังก์ดิเขาเรียกใช้ว่าคำว่าบัลลังก์จะเวอร์วังอลังการไปไหมเนี่ย ให้พรคุณเต็มๆเลยใครที่ขอพรกราบขอพรหรือว่าคุณกำลังมีความการรอคอยคุณจะได้รับการสมหวังคุณจะสมหวังใครที่มีความป่วยทางด้านจิตใจอกหักเฮิร์ตมานานคุณจะลุกขึ้นได้แบบ ปุบปับฉับพลันเลยเพราะมีบางคนเข้ามาในชีวิตคุณแบบงงๆผู้ชาย ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายขี่ม้าขาวผู้หญิงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีฐานะ เข้ามาหาคุณเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาและเป็นคนที่แม่มีเป็น3คนน่ะแม่บ้านแม่เรือนแล้วแต่คุณชอบแบบไหนเลือกแบบไหนใช้ ความคิดของคุณใช้ปัญญาของคุณให้เป็นประโยชน์ปัญญาวันนี้ต้องใช้นะจ๊ะไพ่ใบนี้บอกว่ามาวันนี้ที่ออกมาเนี่ยเรื่องความรักให้ใช้ปัญญาเด่นๆเยอะอย่าใช้อารมณ์ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ไทยคิวปิด เป็นไพ่คิวปิดก็จริงแต่อย่าลืมนะความรักคืออารมณ์การตัดสินใจของคุณเป็นสิ่งสำคัญมากคุณอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจในเรื่องความรักเพราะหมอเคยเห็นหลายๆคนที่เป็นลูกดวงหมอตัดสินใจด้วยอารมณ์แบบ ฉับพลันอย่าใช้ความเหงามาเป็นที่ตั้งอย่าใช้ความรู้สึก โดดเดี่ยวหรือความรู้สึกว่า แสวงหาอยากมีแฟนอยาก1ข้อ3ข้อ2ข้อ3ข้อสิ่งที่คุณอยากไปตัดออกไปอย่าไม่ได้หมายถึงว่าตัดความอยากแต่ตัดอารมณ์ออกไปให้เบาได้เบาให้ใช้ระยะเวลาในการที่จะพิจารณาเนี่ยมันเข้ามาแบบว่าโดนยิงตรงใจเป๊ะๆเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้นิสัยขอให้รู้ทันในจริตของคุณว่าคุณเป็นคนใจร้อนไหมคุณก็อย่าเลือกคนใจร้อนมาเข้าไปในชีวิตของคุณคุณเป็นคนใจเย็นหรือเป็นคนเรื่อยเปื่อยไหมคุณก็อย่าเอาคนที่เหมือนกันมาใช้ชีวิตร่วมกันเพราะมันจะไม่มีการพัฒนาเรื่อยเปื่อยเจอกับเรื่อยเปื่อยแล้วเมื่อไหร่จะเจริญ ขี้เกียจเจอกับขี้เกียจแล้วเมื่อไหร่จะเจริญถ้าคุณขี้เกียจคุณต้องไปเจอคนเคี้ยวเคี้ยวเขาจะดัดคุณได้ให้คุณกลายเป็นคนขยันหมอเคยโดนมาแล้วเพราะหมอบอกว่าทุกอย่างที่หมอพูดเนี่ยหมอเจอมาแล้วเพราะเมื่อก่อนหมอเป็นคนเรื่อยเปื่อยหมอเจอโดนดัดสันดอนมาเนี่ยเพราะหมอไปเจออะไรที่มันเคี่ยวเข็นซึ่งต้องขอบคุณนะถามว่า แซดไหมทุกข์ไหมตอนนั้นโคตรแซดเลยทำไมต้องโดนฝึกทำไมต้องโดนเคี่ยวขนาดนี้หมอก็มองโลกในแง่ดีใช่เพราะเรามันเป็นคนแบบนี้เราต้องเจอแบบนี้เรามันดัดยากเราต้องเป็นเหล็กที่โดนน้ำร้อนโดนไฟโดนอะไรตีถึงจะคมถ้าไม่ตีมันไม่คม เข้าใจไหมหมอพูดง่ายๆเลยถ้าคุณจะเป็นมีดที่คมคุณต้อง มีวิธีการตีใช้ความร้อนสาตีเป็นเหล็กคุณเป็นเหล็กที่คมยากไงคุณต้องใช้ระยะเวลาในการตีมันถึงจะคม หมอเข้าใจนะแบบนี้เรื่องเหล็กอะกว่าที่จะคมกว่าที่คุณจะเห็นได้อะคุณไม่ใช่ชนิดเหล็กขึ้นสนิมคุณเป็นเหล็กน้ำพีอะไรที่เขาพูดอะที่เอามาทำมีดเนี่ยแหละมันจะต้องใช้อะไรบ้าง กว่าจะคมระยะเวลาในการ รับทำอย่างไรถึงมีดถึงคมตีเท่าไหร่ถึงคมคิดดูดิ หมอโดนมาแล้วหมอโดนเคี่ยวแบบสุดๆกว่าจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนร่างมาเป็นแบบนี้ การเปลี่ยนมาแล้วคุณต้องยอมรับความจริงในตัวคุณด้วยอย่าด้อยค่าตัวเองหมอเมื่อก่อนหมอเป็นคนด้อยค่าตัวเองเหมือนกันนะ ด้อยค่าในเรื่องว่าพอใครว่าตัวเองโง่หมอก็บอกโง่จริงว่ะโง่จริงว่ะเนาะหมอว่ารับว่าโง่เลยคือในเอาคำพูดเขาว่าอะไรเราก็เต็มเต็มอย่างนั้นเต็มเต็มไม่มีการเผื่อใจไว้เลยว่า เราก็มีดีนี่หว่าหมอก็จะโทษตัวเองว่าเรามันไม่ดีไม่ดีกดตัวเองจนกลายเป็นคนเก็บกดพอเก็บกดตัวเองไม่พอพอระเบิดขึ้นมามันปั้งมัน เหมือนกับลูกระเบิด 3-4 ลูกเป็นทอร์นาโดระเบิดตรงนั้นทุกอย่างกระจายหมดเลยนี่แหละคืออดีตที่หมอเคยบอกอยากจะมาบอกทุกคนว่าอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนเราที่เราอยู่ไม่ได้ออกมาอะไรที่เราที่อยากจะโชว์ศักยภาพในความเป็นเราในเรื่องการงานการงานของเราเราก็โชว์ออกมาเลยเต็มที่การงานนี้เราจะต้องโชว์โดยเฉพาะไปต่างชาติหรือว่าเปลี่ยนที่งานที่ทำงานคุณจะได้รับความร่วมมือดี The World คุณจะมีคนสนับสนุน ผู้หญิงใจดี และผู้ชายที่เป็นหนุ่มๆอย่าไม่มีคนแก่เลยนะเที่ยวนี้ที่มาช่วยคุณเนี่ย ไม่มีสายอายุเยอะเลยมีสายอายุเท่าเทียมกันคุณจะเจอ partner หรือเพื่อนร่วมงานที่ดีด้วยซ้ำไปขออยากจะบอกว่าวันเนี้ยมันมีแต่ไพ่ดีๆนะกี่นาทีแล้ว18นาทีเองมันไม่มีอะไรจะพูดเลยนะ การงานอ่ะคุณจะได้เปลี่ยนงานถ้าคุณเปลี่ยนงานแล้วจะไปงานที่ดีจะดีกว่าเดิมจากงานจะรุ่งกว่าเดิมแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณต้องขยันกว่าเดิม active กว่าเดิมโชว์ความเป็นตัวของตัวเองใช้ไอเดียบอกไอเดียกับตรงๆกับเจ้านายบอกไปเลยโดยเฉพาะงานที่เป็นงานข้าราชการหรืองานที่เป็นทนายความอะไรอย่างเงี้ยจะโดดเด่นถ้าคุณคิดว่าเอยผมเป็นชอบงานแบบนี้เรียนและเรียนสอบด้วยอะไรที่อยู่ในที่ทำงานคุณที่มันไม่ได้รับความยุติธรรมจะมีความยุติธรรมโดยการเจรจาที่ดีใช้ไพ่แบบนี้ Justice กับไพ่ใบนี้คือการเจรจาดีพูดดีจะได้ดีพูดไม่ดีก็ เด้งกลับมาเต็มๆเลยขอให้คุณพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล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 กับชีวิตคุณคุณอย่า ท้อถอยหรือว่าด้อยค่าตัวเองเพราะคำพูดตอนนี้จะมีผลกับชีวิตคุณจริงๆนะ พูดออกมาเป็นทอง ก็จะได้ความเป็นมงคล พูดในสิ่งดีๆคุณก็จะได้สิ่งดีๆในชีวิตคุณถ้าพูดเนกาทีฟติดลบชีวิตคุณจะติดลบตลอดไปวันนี้ขอแค่นี้ดีกว่าเนาะไม่มีอะไรที่จะพูดมากกว่านี้เลยเพราะว่า ทุกอย่างที่คุณเจอคุณตัดสินใจผ่านมาแล้วคนที่บางคนบอกกำลังเจออยู่คุณก็จะผ่าน ไพ่คล้ายๆกับครั้งที่แล้วเลยแต่ครั้งที่แล้วเจอหนัก หนักจริงๆหนักสุดๆครั้งที่แล้วไอ้ไพ่เมื่อวานเนี่ย หมอไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรอ่ะที่ดูไปเนี่ยคลิปเมื่อวานเนี่ยวันนี้ เบาแต่ที่ผ่านมาคุณตัดสินใจเอง เก่งแล้วแกร่งด้วยตัวเองแล้วตอนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคน support รอคอยคุณรอคุณแล้วแต่ขออย่างเดียวอย่าด้อยค่าตัวเองภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองจนแต่มีข้าวเต็มกิน3มื้อมีครอบครัวอุดมีครอบครัวครบมีพ่อแม่ลูกกินข้าวพร้อมกันถามหน่อยว่า มีหรือที่จะไม่มีความสุขมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่คุณมานั่งร้องไห้คนเดียวถามหน่อยความสุขอยู่ตรงไหน เอาไปคิดดีๆไปคิดดีๆกับสิ่งที่หมอพูดจริงไหมเลือกเงินร้อยล้านบางคนบอกเลือกเงินร้อยล้านแต่คุณต้องร้องไห้ทุกวัน คุณไปซื้อความสุขแบบนี้ไม่ได้นะความสุขที่มีเงินมีเงินนิดๆพ่อแม่ลูกกินข้าวพร้อมกันมีปีเวลาไปเที่ยวเล็กๆนิดๆหน่อยๆเที่ยวข้างบ้านก็ถือว่าได้เที่ยวแล้วเดินไปที่ตรงนี้ไปดูต้นไม้มีต้นไม้ให้ดู แต่คุณมีเงินเป็นแสนเป็นล้านคุณต้องโดดเดี่ยวแล้วไม่มีใครเลย นั่นแหละ แต่คุณมีเงินมีแค่เงินแต่ทุกอย่างคุณไม่มีเหมือนคนอื่น คิดดูดีๆว่าคุณต้องการแบบไหนชีวิตคุณคุณเลือกได้ วันนี้ขอพอแค่นี้เนาะขอให้พรเลยค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่จิตคุณอยู่รอบข้างกายคุณอยู่รอบตัวคุณ และครอบครัวคุณขอให้ครอบครัวคุณและตัวคุณไม่ว่าจะเดินทางไปทิศใดแห่งหนใดจงประสบความสำเร็จและเดินทาง ทั้งขาไปและขากลับขอให้มีความปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสม่ำเสมอ และขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้และอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยเถิดขอให้สิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ดำมืดออกจากตัวคุณและออกจาก ครอบครัวคุณไป และขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า จงรับส่วนบุญส่วนกุศลในการอ่านไพ่ของข้าพเจ้าและอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุวันนี้ขอพอแค่นี้นะคะบ๊ายบาย